อันนี้น่าจะเป็นแม่น้ำเหืองครับนี่
อย่ามองข้างล่างสิ
เดิน <laughs> เดินดีๆน้องตั้นเดินดีๆ
เดินดีๆมาค่ะ
เอาน้องตั้นจะตกแล้วนะ
อ้าวน้องตาสู้ตาย มองกล้อง ไม่ต้องนั่งไม่ต้องนั่งยืน ยืน
<laughs>
เดี๋ยวเลย
เอาถ่ายรูปกันนะ
อ่ะบัตตันยืนตรงนั้นแหละ
เร็วๆอย่าเพิ่ง <laughs>
อ่ะเร็วบัตตันมองกล้องสิ
เอาหนึ่งน้องตั้นมองกล้องหน่อย
ไม่กล้ามองใช่ไหมครับคนหล่อ
กลัว
ไอ้ว่าท่านก็กลัวเหมือนกัน
ไม่ต้องวิ่ง